ครับ มาแล้ว ยังไม่เข้ามาเลยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว
คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอ
มาแล้วมาแล้ว
ภาพของเธอยังนึก มองที่ไรให้รู้สึกสบายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก ทำบุญได้ไม่รู้นักจึงน่ารักใจฉันชักสั่นละเมอ
เขาบอกว่าเหมือนนักกล้ามมาก
โอ้โห
คุณธนาบอก
เจอภาพในหนังสือพิมพ์ ดูดวงตาก็โตโตโอ้โหสวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม
อ่ะไปลูก
มองที่ไรใจเต้นตุ้มตึกตักชอบตรงนี้ยิ้ม
เอาให้ลูกออกกำลังกายกัน
ดูยังไงก็น่ารักและพักพริมเธอสวยนางสาวไทย
เขาบอกว่าเหมือนนักกล้ามมาก
โอ้โห
อ่ะลูกทำแล้ว
ทำยังไงใจ ลงในรายสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี
เขาบอกเป็นตาญาติแท้
คนตระกูลมั่งมี
เอายกดัมเบลแม่เอาลูกไป
และเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ
เขาบอกรู้แล้วทำไมฝนตก
อนาถนอเรามองเราในน้ำต้อยต่ำมอซอ
อ่ะลุกไปเลยจ้า
คนจนสวรรค์ลำเอียงได้เพียงลองเกาะ
อสมสาวดาวยั่วสวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ
เป็นความจริงที่
วันนี้อสมสาวออกกำลังกายไม่มีขายใครอยากได้ทำเองช่วงนี้สนับสนุนโดยแปลกแซ่บปลาร้านัวแม่บัวเรียนนัวถึงอีถึงแปด
ไม่ดี
อ้าว ลูกหลาอ้าว
มาหลายวัน
คุณวิสิตบอกว่า
โอ้โห
พี่แตงโมข้างหลังหล่อมาก
เจอฝันอยู่ข้างเดียว
หลังพี่แตงโมหล่อมาก
อ่ะจะได้ระบิดกันเลยลูกอ่ะ
เอ้า
พร้อมหรือยัง
อีเปรมมาแล้วอีเปรมมาแล้ว
อ่ะอีเป้มีดังมือมาเต้นแอโรบิกกัน มามือแขนแขนมือ
สวัสดี
เข้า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 
พี่แก้วดิธวัฒน์มาพี่แก้วดิธวัฒน์
ไปนะ
พี่แก้วดิธวัฒน์พี่แก้ว
พี่แจ๊คธวัฒน์สวัสดีค่ะไปแล้วสาวๆออกกำลังกายกันหน่อยเร็วแขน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 ขาเข้าเฮ้ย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  สวัสดีลูกๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้แม่อสมสาวดาวยั่ว สวัสดีจ้า อ่ะ
อีเปรมบอกว่าสวยสวย
ออกกำลังกายวันละ50 ชั่วโมง เอว
เขาบอกว่าเหมือนโหน่งชาชามากเลย
อ่ะแขนแขนช่วงนี้เป็นช่วงแม่หน้าอกนะคะ
โอ้เขาบอกว่ามึงคือแมงกุจีขี้งัว
ช่วงนี้ทำตามเลยจ้า ใครอยากหุ่นดีหุ่นเป๊ะ ช่วงนมช่วงเอว
อันนี้ท่าอะไรขอชื่อท่า ท่าอะไร
กวางเหลียวหลัง
ขอชื่อท่าด้วย
อ่ะ ใครผัวไม่รักไม่หลงมาเลยจ้าเอาสมอสาวดาวยั่วพาเพลิน ช่วงแขน ต้นแขน
สวัสดี เนิร์ดเมียนะเนิร์ดมาเนิร์ดมา
แขน แขนแขน หวัดดีลุงๆหลายคนนะคะ อ่ะ
โมพี่แก้วบอกว่าขอบคุณที่จำชื่อพี่ได้รักและติดตาม
พี่แก้วสวัสดีค่ะช่วงอก
แรงกว่านี้ เฮ้เฮ้
ช่วงแขนช่วงเอว
ตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนหนุ่มชาชามาก
เราไม่แคร์เว้ย
เขาบอกว่าเหมือนแม่ใหญ่ยงมากกว่า
อ่ะ ดับเบิล
คือหมาล้านคนใหญ่ยงพนะ
อ่ะ สาวๆที่อ้วนพีชอบที่แตกหมูกระทะเอาเลยลูก หนักอยู่เด้ต้องหนักจริงๆสาวๆที่ไม่มีผัวรักผัวหลง เอามาอีกแล้วเหรอแม่เหมื่อยจังลูก อ่ะ
โมค้างชื่อโจนป่าไปด้วยเขาบอก
เดินป่าเดินป่าเร็ว
ค้างชื่ออีโจนป่าไปด้วยเร็ว
อีจอนป่าอีบ้าบ้าอีปีปอบ ลุงหลาย ขยับเข้ามาแล้วแม่พาเต้นมาดิ
สะบัดงวงสะบัดงวงสะบัดงวง
หน้าตาต้องได้
เออเออเออ
ช่วงแขว ผัวมีเมียน้อยเอาแทงเข่าเข่าเข่าแขนแขนแขน
เออ สวัสดี4,000 คน เหงื่อออกแล้วนะเหงื่อออกแล้วนะ
เฮ้ยหอมจริงนะ
แม่ไปไหนแล้วลูกเรียกเรา
เขาบอกว่ามีแฟนเป็นนายแบบวันนี้เลยมาสอน
วิแรงจัง
สวัสดี 4,100 คนค่ะ
วันนี้เลยค่ะลูกแม่เริ่มไปแล้ว
พี่เปรมมาหอบแรกกับเจ้าสาแม่
โอ้ยอีปะ อีดังมืออีผู้หายดวง
อย่าทรมานเจ้าของถออีเปรมมา
อ่ะ พวกแกชอบเล่นฟิตเนสเอาเลยลูก วัดพีมาสั่นเป็นเกย์ที่แตกหมูกระทะยังเมื่อคืน จักว่าใครจะเอาวะ หน้าเฮีย
เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
แม่เหนื่อยแล้ว
กินน้ำก่อนเลยกินน้ำ
เอาพักกันดื่มน้ำหน่อยสาวๆ
รู้ว่าเหมือนนกชาชามากเลย
อ่ะต่อลูกหมัดหมัดแขนเข่า อ่ะ ไม่ได้กินดอกตามมาหุ้งเมื่อนี้
อ่ะสนับสนุนเลยสนับสนุนอะไร
ถ้าสนุนไปแหลกแซ่บปลานัวแม่โบเรียน คิดคือตลกไหมน้องไหมพะนะอย่ามาบอกว่าความดีแล้วทุกผู้หายหลวงคือเรือการลาดมาผู้ใดผู้ดีนะมันเขาสวยวาศาสตร์
สวัสดีพี่เบิร์ดกมลด้วยพี่เบิร์ดกมล
พี่วัดกมลมาจ้า อ่ะ อ๋อสวัสดีสาวด้วยอ่ะเด้งนมกันเลยแล้วสาวๆต้อง
สวัสดีพี่รัก
อ่ะเด้งนม
กระเทยนางโชว์บอร์ดเต้นกระเทยนางโชว์บอร์ดเต้น
อ่ะช่วงบริหารใต้นมนะจ๊ะลูก
โอ้ยหัวทุยไหมคะแตงโมเนื้อถาม
โอ๊ยพี่เข้าตามแม่อีกแล้วลูก
เนื้อถามว่าอ้นหัวทุยไหม
ทุยอะไรอีดอกเอ้ยหนอนอะไรเจาะหัวมัน ลูกๆว่าไงลูกมา ต่อไปนะฮะเรามีเมนูหอยแครงนะลูกนะ
อะไรเอาอะไร อะไร
แล้วก็ปลาหมึกนะฮะลูกนะ
ไปไม่ถูกแล้วตอนนี้เหนื่อยไปไม่ถูก
โอ้เดี๋ยวเล็บอีเนื้อสวยบอกว่าเล็บเนื้อสวย
เล็บเนื้อสวยเหรอ
2,400
ใครบ้างใครบ้างลูกเอ้ย
เหมือนสิงโตทะเลเหมือนสิงโตทะเล
แม่เริ่มเหนื่อยแล้ว เปลี่ยนเพลงสิลูกแม่จะได้เจอเปลี่ยนจังหวะ ช่วงนี้ยืดแขน
ยืดยืดได้แดกไหมวันนี้จะได้แดกไหม
ไม่ได้ อุปกรณ์ไม่ออกมาเลยจ้าสาวๆช่วงนี้เป็นหอยแครงนะจ้าสาวๆนะ เราจะได้กินกันอร่อยๆนะลูกนะอย่าพยายามกินเหล้ากินเบียร์นะลูกนะเดี๋ยวมันอ้วนมันพีนะ ไม่ได้เบาหวานความดันช่วงนี้ยิ่งมาหนัก
แล้วคืนนี้จองโต๊ะยัง
ไม่จองว่ะแกะพริกให้แม่หน่อยลูกเอ้ย
อ่ะ
แม่เริ่มไม่ไหวแล้วลูกไม่เต้นแล้วลูก
เต้นแล้ว
พอก่อน
เอานี่ลงก่อนเหรอ เอานี่ลงก่อน
วันนี้หลายคนที่เข้ามาจะยังไม่เห็นท่านอสมเต้นโชว์ใช่ไหมเดี๋ยวเรามีช่วงท้ายการช่วงนี้เราทำยำนั้นยำนี่ก่อนนะลูกนะสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแหงลูกนั้นไม่ถูกเลขไม่เป็นไรลูกเอ้ยสุดไปตามๆกัน
เบาขึ้น เบาขึ้นแน่
ก็สิดีดกักนะวันนั้นโอ้ยปอบนัดตีผู้ให้หลวง ผู้ใดว่าอย่างตามได้แล้วแม่ยามาเบาดีความนั้นความนี้ ลูกเอ้ย
ว่าพื้นกระเทยมั่นหน้าหน่อย
โอ้ยมันไปไหนอีดอกเอ้ยกันซีนไม่กระทั่งขบวนแห่ บ้าหรือเปล่า เผ็ดไหมลูกเอ้ย
เอาเผ็ดเลยแซ่บ
เผ็ดเผ็ดเราพี่ปฏิตอง
ๆอสมสาวหน้าคือแอนนาเบล
แกะกระเทียมได้ลูกเอ้ยให้มันพร้อมสิอย่าให้แม่ได้บ่นได้อะไรใครบ้าอะไรอีกปะ
โม ระวังเบาหวานขึ้น
โอ้ยแม่ไม่กลัวหรอกลูกเอ้ยแม่แก่แล้วให้แม่ตายไป ระวังเบาหวานขึ้น
ปากกว้างมากแต่กว้างแค่ไหน
โจรป่าบอกว่าระวังช็อกตายนะอีอ้วนโจรป่าบอก
ไปเลยค่ะ
เขาบอกคอแรง
มัด มัดแขนแขนเข่าตีไป
ไปเตะเตะเตะย้อนเลยเตะย้อน
ลูกอ่ะลูกเร็วๆทำ นี่เคล็ดลับดีๆนะลูกนะ แขนแขนสวัสดีค่ะคุณนายกำนันมาจ้าเข้าแถวได้แม่นะ
ๆเพลงก็เลยเร็วกว่าเดิม
โมใช้ตรงคอใช้ตรงคอใช้ตรงคอ
เขาบอกว่า
น่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยัง มองที่ไรได้รู้สึก
แม่ตดแตก พอแล้วลูก
ทำบุญได้ไม่รู้
โอ้ยลูกแม่เหนื่อยจริงๆเลย
ฉันชักฝัน
เขาบอกว่าด่าอีนัตตี้หน่อยด่าอีนัตตี้หน่อย
อีนาตีผู้ให้ ลูกเอ้ยมากระเทียมใส่ลงไป
โตโตโอ้โหสวย
ปากที่เช็ดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ
ขยง
กูกลัวมันลงไปกับข้าวกูรอแดก
เอาอีดอกทอง หัวลงหัวลงไม่เป็นไรลูก
โอ้โห
ไม่เป็นไร
พี่ดา
ไม่เป็นไรผงชูรสยังไม่เป็นไรลูกเอ้ย เดี๋ยวเราไปอันนั้นกันออกกำลังกาย ขอเสียงเพลงลงนิดนึง
โอ้อะไรเนี่ยนี่อะไร
น้ำตาลค่ะ
อ๋อ
น้ำตาลน้อยกว่าผงชูรสอ่ะ
ดอก
ลูกมาอ่านคอมเมนต์คุณมิน
เขาบอกว่าสั่งปากแท้
อีเบบอกว่า
อย่ามาเกลียด
อีเบบอกว่าสวยได้มากมันได้มากมายสวย
วันนี้5,000 คนนะลูกนะมาหนุกกับแม่ วันนี้แม่อสมจัดเต็ม
เขาบอกว่าเหงื่อไหลร่องนมแล้วค่ะแม่ผอ
มันค่อยยั่วมันค่อยยั่วลูกเอ้ยอย่าไปสนใจเถอะผัวแม่มีหลายคนแล้วหีแม่หลวมหมดแล้ว
พี่แก้วบอกว่าไม่ตำแล้วเหรอลูก
ตามอยู่ค่ะแม่ แม่จะปาดมะนาวใส่แล้วลูกถือไว้ให้แม่สิ
มึงมักหย่องคักเนาะพนามันได้
มักย่อหยังเปรมมึงในประหยัดผู้ใดสิเอามึงอยู่นั่นเท่าว่าสานิปอบมึงมีตำแหน่งคู่ค้าลันการันตีวะติโอ้ยตายมึงมีผุนระดับร้อยเขาก็บ้าเอามึงดอกมึงกูได้เงินเป็น10 ล้านเขาก็บ้าเอามึงมันเป็นกระเทยอีเปรม
โกโก้อยู่วัดเก้าอี้เปลี่ยนมาได้เท่าก็กัน
กกพ่อยังเท่ากับมึงค่อยสร้างเมืองสุรินทร์ร่วมกันมัดร่วมกันนะกระบอกใหญ่หอค่อยเมืองอีเปรม อันนี้ดาคู่เปรม มันใจใส่สุดสวยๆแม่มึงอย่างอีปอบ มันบอกคือมึงดอกคุณแบบผ่าเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงอยู่วัดคุณมาผูก
ตาเป็นไงตาเป็นไง
พ่อเขียนคิวจังไหนเขียนคิวคืนพ่อใส่
เขียนคิวว่าสั้นอีปอบเอ้ยกูเป็นลานจอดเครื่องบินแถวเลยเอ็ดอีปอบ หนีหรอก
คิวเจอคือใครวะ
เขาบอกว่าใส่ผงชูรสเยอะขนาดนี้จะรีวิวร้านนี้ใช่ไหม
นายไม่ต้องรีวิวแล้ว ให้มันล่วงไปเลยลูก เทนหัวโล้นมาแรง
หน้าเหมือนยายยงเลย
ปลาร้าใส่แม่มึงไปเลย อ่ะพอเรียกลูก
แม่เขย่าเลยเหรอ
ไม่เขย่าเลยเหรอ
ไม่มันนัวมันนัวมันเข้มข้นลูกเอ้ยซื้อมาไปซื้อที่เพจเขา
อีดอกปลาร้ายังน้อยกว่าไอ้นี่เลยอ่ะผงชูรส
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกกินแล้วมันหัวหลกหัวโล้นไปเลย
เขาบอกเหมือน
ไม่มีใครเอาแล้วชาตินี้เกิดมา ว่าไงลูกสาวแม่ คือพี่เติ้ลเนี่ย
กูมากกูมากอีเปลี่ยนว่ากูมาก
มึงมากอย่างมึงมาคดปล่อยคดดาวมึงอีเปรมผู้ให้จิกวีกากมากมาหาตัดสุนันสุดนี่ใส่อีปอบพูดไปสิใบตองคุณผุนมะนง ผู้ให้ปนันว่าเหมาะสมกับสุดงามดอกมาถามมาผ้าไหมราคาเท่าไหร่จังสันจังสี่ พูดมึงเรียนไปเอายุพุน มองคุ้ยเกียกตมพุนอีผู้ให้
ดักมาดึงเออที่เปลี่ยนบ้างไง
ดักมาหนึ่งเอิ้นนาว่าอีไอผู้ให้หลายกระดาอีเปรมทั้งแหล่ทั้งดำ กำอีเท่ากำหนาดำ
แม่ทำลาย
อันนี้ด่าครูเปรมนะลูกนะ
ระวังเค็มนะโมเขาบอก
ไม่กลัวไม่กลัว ไตเบาหวานความดันอยู่นี่หมดเลยลูกมานี่ยาแก้ความดัน
พอมาตุ้ยเงือใส่กันเนี่ยก็จะเป็นตานัว
พี่บิน น้องเหนื่อยมันมีน้ำอยู่ในตู้เย็นให้น้องอยู่
อ๋อได้ได้ได้น้องเหนื่อยน้องเหนื่อย
แม่เหนื่อยแล้วลูกให้แม่ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวแม่จะได้เต้นเดี๋ยวแม่ชิมก่อน โอ้ยมึงซื้อน้ำจิ้มมาเร็ว
ว้าแล้ว
ไม่เอาพี่มีน้องตะติวอยู่
อ๋อเราจะเต็มเหรอ
เออ เอาถือไว้ลูกแม่จะปาดมะนาว
มันเค็มใช่ไหม
มัน
ไม่มันอุ้ยทำไมนัวจังอ่ะ
นัวมากสิลูกเอ้ยผงชูรสหมดประมาณโลนึงบัดดี 5,700 คนนะลูกนะน่ารักทุกคนเลยจ้า อีแม่บ่อยากเบ้าหลายยายห่างดอกโอ้ย
ไปไปไปเรื่อยเฮ
แม่ กระเทาแล้วนมนานลูกจอง
เสร็จในกูเสียวเมือง เมมปะ
ฮะ
ไฟรีเฮฟประสัน
หีก่อน <laughs> หีกะโกนปานสางนมกะย่านลูกจอง
เขาบอกว่าปลาร้าแม่โมเรียนไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยอันใหญ่อ่ะ
350กินได้ถึงชาติหน้าลูกเอ้ย
3 หรือ 4
300 450จ้า
เออ
เออ
พอเรียกลูก
อาคนชิมดู
โอ๊ย
โมไม่ได้คุยตัวที่เปรมมาเนี่ย
ผู้ใดเลี้ยวตัวไม่ยังหยัง เลี้ยวตัวมันอย่างมันเก่งเขาอย่างตัวอีคู่เปรมมันมามั่นใจว่าผู้นั้นผู้นี้มักมันอีปอบเอ้ยมึงไปเอาความมั่นใจมาได้ใส่ มึงกินหยังมึงกินแรงเยอะจี อีผีกีซีดมันนี่ มั่นใจอีหยังแล้วมึงหีกับมีน้มกับมีเสี่ยวยังมาสู่เขาซึ่งทันนี่เขางามเขาเต้นเขาโยตีคอยผู้ชายมันก็แข็งแล้วก็ตีหีตัวน้อยอีนี่แหม่เจ้าของมาสั่นคอยอำยามอยู่ไขงานไขหำพันงานมาสั่นตัวเพียงหัวเข่าพี่ แม่นยางระบาดนี่
เขาบอกเหมือนลีน่าจังเลยโอ้ย
แลนคูบสีปัดแก้มตีพันไว้อีเน็ตกูล้มใส่ล้านมันนี่ละเว้ารถ อ่ะ
เอาได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ชิม
ได้กินดีไหมอ่ะ
โมเขาบอกว่ามือนี้คือไม่แดงฉันทนา
คือบุได้ก็คือลูกไอ้ย่องยังกะว่าไปแม่บ่ได้คือคนจากแม่ดอก
อีสัตว์ใส่น้ำปลายังไม่หยุดเลยนะ
พอหรือยังอ้นกูจะเทแล้วนะนี่
ตอนนี้
เอาได้แล้ว
ชิมสิ ปุ้มปุ้ยบาสัญจรแม่ลงไกลๆนี้บัดดี 5,900 คนนะลูกนะ
ใส่ปลาร้าอีกหน่อยไหม
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง
ไม่ใส่น้ำปลาแทนขี้เกียจแกะมันแบกมันหนัก
โอ้ ยังไม่หยุดปลาร้าเลยอีดา คือลิงบักโอกเขาบอกว่าคือลิงบักโอก
อ่ะ ลาดต้องถือขึ้นมาแม่จะลาด เสร็จแล้วลูกลำหอยแครงไม่ต้องจับพี่มินเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวน้องเอาไปใส่กล้อง มา อ่ะ
สวัสดี 6,000 คนค่ะ
ถืออันนี้ที่นี่ลูกอันนี้ปลาหมึก
โม่เขาว่ามึงด่าแต่ว่าเห็นภาพ
ด่ามันเลยอีเป้มนะมันไม่มีอะไรดีหรอก เสร็จแล้วนะลูกนะ
อ่ะให้กินโชว์หน่อย
เพลงดึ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 งตอนแรก
อ่าได้
ให้แม่กินโชว์หน่อยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแม่อยากกินโชว์อยู่นะลูกแม่น้ำตาแตกโอ้โหสกปรกไปหมด
อืม
อ่ะมาลูกเสร็จแล้ว
วู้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 ยั่วยั่ว
ยกแขนยกแขนลูก อ่ะบอกบอกบอก บอกบอกบอก
แล้วทางนี้ทางนี้
เฮ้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  เพลงก็เลยเร็วกว่าจังหวะนะคะ
เขาบอกว่าผมมีคำบอกมิแต่อยากหัว
มาออกกำลังกายกันลูกไอ้ โอ๊ย กูก็ตายทั้งตัวมือนี่
ยั่ว
แม่ยั่วไม่รู้
ทางนี้ด้วย
วันนี้อ้นลงผิวไหมคะ
อ่ะ
ต่อ
อ่ะ ดัมเบลแม่อยู่ไหน อ่ะสุขภาพดีไม่มีขายลูกเอ้ย วันนี้ยกดัมเบลกับแม่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแม่นะลูกนะ อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปพูดนะลูกเอ้ยมันไม่ดี
เนื้อขาวอ่อนลงอยู่ไหม
อ่ะ อ่ะลองลง แขนแขนแขน
ไปไหน
อ้วนอืดนะฮะอยู่จักไปจะมาเอาเผ่นผู้ให้ประสันเอ้ยคือลิงคือข้างนี่เนาะ ไปลูกแม่เหนื่อยแล้ว เขาสวนกว้างสุขภาพดีพัฒนาป่าไม้เขียวแหล่งท่องเที่ยวนายนซุ่มซ่าซาป่าสจาบนวะขอบคุณค่ะ อ่ะ